ำไม่ต้องทำเป็นปีกเป็นอะไรแล้วค่ะ ทำให้แม่ใหม่เราร่วมบุญกันก็ทำ อันละ100ใบแดง10ใบในน้ำช่วยทำได้ค่ะ น้องบอกให้เข้าไปช่วยงานก่อนค่ะ น้ำพี่หมวยโอเคน้ำทำนะ แล้วติดวันที่4ทำช่อละ100ใบ10ทำพวงละ100ใบ10พวง นะจ๊ะ แล้วก็ตามรายชื่อนี้ออกมาขอ10คนเพราะว่าทุกคนก็จะเป็นตัวแทนของแฟนคลับคนนั้นคนนี้ส่วนคนที่ไม่ได้มานะคะเงินก็จะอยู่ในนี้แต่แม่ใหม่ไม่จ้างทำนะคะน้ำแม่ทำฟรีนะไม่จ้างนะ <laughs> กลุ่มปิดแล้วนะคะรออนุมัตินานยังคะ
รูปแบบดิจิทัลที่มีทันสมัยขึ้นผู้ลงทุนจะได้รับฮีโร่และดอกเบี้ยคืนตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนดจุดเด่นคือไม่กำหนดการลงทุนขั้นต่ำส่งผลให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงการออมและก็ลงทุนได้ง่ายขึ้นควบคู่กับระบบบล็อกเชนที่โปร่งใสตรวจสอบได้เพิ่มความมั่นใจในการลงทุนสามารถนำไปขายในตลาดรองซื้อขายได้ไวช่วยเพิ่มสภาพคล่องในตลาดได้ดีขึ้นแถมยังช่วยลดต้นทุนการดำเนินงาน
เนี่ยนะ เดี๋ยวทักบอกแอดมินให้ค่ะ เพิ่งซื้อออกเพิ่งซื้อเดี๋ยวรอนะคะฟรีอุปกรณ์พร้อม <laughs> บุญสบายๆใช่ค่ะเพราะว่าถ้าแม่ไปจ้างทำอ่ะ มันเสียค่าจ้างแล้วเงินตรงเนี้ยเขาร่วมทำบุญเราไปเสียค่าจ้างเพื่อทำอะไรสวยๆมาติดตัวเองนะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันไม่จำเป็นอ่ะมันไม่มีความจำเป็นต้องตรงนั้นอะไรก็ได้เขาร่วมบุญเรามาเราติดให้เขาเห็นชื่นใจว่าเงินของเขาเราทำจริงเราร่วมบุญกันจริงๆนะคะ สวัสดีคุณนิสาค่ะเราเนี่ยเขาได้มา1,000ใบแดงสมมุติเราไปจ้างเขาทำอ่ะก็จะกลายเป็นว่าโดนหักไป 3,000 4,000 อะไรเงี้ยมันเสียดายโดยใช้เหตุรออนุมัติเนี่ยค่ะแม่ทักแอดมินแหละแอดมินบอกโอเคค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะคะ ขอเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันของคุณหมวยก็ฟรีได้ไม่หักเลย <laughs> ใช่ค่ะพี่ คุณหมวยคุณน้ำเนี่ยน่าจะเป็นผู้รับผิดชอบไปนะคะแต่พี่เงินรัฐปกิตาต้องเป็นคนแรกที่เดินมาเพราะว่าพี่เป็นคนจุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ทำให้ทุกคนได้ร่วมบุญไปด้วยทำให้ งานบุญครั้งนี้ดูอบอุ่นมากนะคะปีนี้เราน่าจะอบอุ่นมากอะขออย่างเดียวแหละอย่าให้ฝนตก <laughs> ไม่ต้องขำนี่เรื่องจริงพี่แต่แหละต้องคนแรกเลย เราจะได้เจอพี่ตัวจริงแล้วค่ะแล้วจะมา อามหนูนะว่าไม่ใช่ไม่จะต้องบอกนะคะพอเดินมาพี่นี่แหละพี่นัทประกิตตาพี่ต้องบอกอย่างนี้นะ รออนุมัติโอเคค่ะนี่แม่ตามแล้ว รอหลายคนสักครู่นะคะสักครู่นะคะ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าคุณแก้ววันนี้ขายของไหมรออนุมัติโอเคค่ะ แม่ตามให้นะจ๊ะคุณเปรมฤดีย่าน้องไอติม รอแป๊บรอแป๊บ ขายดีขายดีนะจ๊ะขายหมดเหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะจ๊ะ ไปกันจ้าไปกันจ้า ยอดคุณปีขยับขยื่นขึ้นหรือยังคะมาเร็วมาเร็วช่วยกันนับหน่อยเร็ว มาเร็ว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  สวัสดีจ้าแม่ปีนี้